Not now.
I think only Grandma can do it.
พ่อเปิดแอร์ยัง
The Grandma can do it.
รีโมท แอร์
I think the grandma can do it.
เดี๋ยวดิ
Yeah, the grandma could.
เออเปิดแล้ว เกือบนอนหลับปะเนี่ย เออจังสิวะสมราคาในพันกว่า <laughs> ว้าวแม่กองริเวอร์บันตัน ว้าว วิวดีมากเลย วิวดีมากเลยค่ะทุกคน เห็นแม่น้ำของ ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งลาว นี่สะพังผักอยู่นี่ อากาศดีบรรยากาศดี ตอนเย็นน่ะจะมีอาหารอยู่นี่เนาะคนเต็มคนมื้ออื่นวันพฤหัสเขาบอกว่ามันสิมีตลาดที่ว่าคนลาวข้ามฝั่งมาขายของอยู่นี่เนาะ
ตัวใหญ่
Yeah.
ตัวใหญ่แห่งจอก
โน่นโน่น
ตัวใหญ่เอ้
ไปเลย
ย
ไอ้เอ้ย
ตัวใหญ่เอ้ย
ไปไหน
แนวกำลังแน่ลุก
โอ้เห็นอยู่
ลุกล่าง
เด็กจี้
มันสิบ่พังบ่
Can go now?
ตัวใหญ่
I know, sorry. Where is that?
I love you very handsome. Look. ว้าไม่ตั้งแต่กับซูเปอร์สตาร์นะทำไมหล่ออย่างเงี้ยฮะไม่หล่อไงซูเปอร์แมนโอ้ Oh my gosh.
ซูเปอร์แมนยิ่งหล่อนะ
Oh my gosh. ความหล่อ
ไปอาบไหว้ค่ะไปยังกะเลิกภาพสดสวยขาสมความตั้งใจเฮ็ดหยังไก่เขาสดเขาสวยสดเขาสวยขาเด้อสงสารลูกหลานเด็กๆน้อยๆเฮ็ดหยังไก่สมความมุ่งมั่นปรารถนา
มาแสดงก็ว่าแสดงว่าลูก
ขออะไรให้ขอให้ชัดเจน
ผู้ขาเป็นลูกหลานพระธาตุจริงนะสิขอให้พุทธให้ช่วยผู้ขากลับมาถิ่นฐานบ้านเกิดกำเนิดพ่อแม่อยู่ที่ว่าไปแต่เริ่มแรกมันก็ว่าสิ่ง
ขอให้สดให้สวยให้ผู้ขาสำเร็จอยากได้บัตรได้เบอร์อยากให้เพิ่นสุดเพิ่นสวย คุ้มผู้ขาแน่ ซอยผู้ขาแน่ บันดลบันดาลใจเพิ่น
งานหยังให้สำเร็จ
ให้มีความสำเร็จ อ้อนวอนเพิ่น ให้เพิ่นสุดเพิ่นช่วย
แต่ละข้าง แต่ละข้างหั้นความหมายต่างกัน สิมีสี่ทิศ แต่ละทิศสิความหมายต่างกัน ครับ อันนี้ทางตะเว็นขึ้น อันนี้ใต้ ใต้แล้วก็ตะเว็นตก แล้วก็เหนือ ไหว้ก็บ่คือกัน ดอกไม้ธูปเทียนบ่คือกัน ถามว่าคนทางหน้า หนึ่งเฮาก็ไปไหว้ทางเหนือก็เก้า ดอกไม้เก้า ธูปเทียนเก้า เก้าหน้า
เก้าหน้าบ่ ลงบ่นี่
ง่วงแล้วนี่
ไปลงละ
โอ้ เป็น เปิดอันนั้นเนี่ย คอนเทนต์ก็มา
แล่นแล่นออกมาดอก
เนตัน be careful, the car coming.
ได้เลยจ้ะ
ไม่เป็นไร
น้อง เอาให้น้อง เออ เอาเลย จ้า คุณแม่แขนขาจังเลยจ้ะ โอเค จ้า สวยค่ะ ข้าวที่นะคุณแม่จ้ะ แม่ที่เข้ามานิดนึงค่ะ
เครียดแล้ว เครียดแล้ว อ่ะ ช้าง ช้างทางนี้ครับ ช้างทางนี้ครับ
เอ
นะคะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ ดูตาแป๊บนึง แม่มองนี้ แม่มองนี้ ดูตรงนี้ เอาใหม่ โอเค สวย เอา ยืดให้ขึ้นมา อยู่หั่นล่ะ
This one is magic, you can say.
ระวังคือ
สวยนะลูก กราบนำลูก กราบนำ สาธุ สาธุ หนึ่ง สอง สาม สาธุ ไป ไปพุ้นไป
ກາດຢູ່ໃສ ບໍ່ໄດ້ເຫັນ.
ອໍ.
ກາດໂຕນັ້ນ ຖ້າສົ່ງໃຫ້ຮູບເຂົາແດ່ເດີ.
ຊ່ອງພໍ່ແມ່ນີ້ຄືຖ່າຍຮູບແທ້.
ງາມຈ້ະ.
ອັນລະ 100 ບໍ່ນີ້?
ຮູບ 100 ກອບ 100 ຈ້າ. ກອບມັນຊິເປັນລາຍພະທາດ ເມື່ອຕັ້ງໄດ້ແຂວນໄດ້ຈ້ະ.
จะใส่กรอบหรือว่าใส่ก็ได้ ใส่มาเชียร์ขายจ้ะ เพื่อมากจ้ะ เป็นกระจก
เป็นราคา
ข้างในอย่างดีเลยจ้ะ จะเลือก
ใส่ก็ตั้งได้แขวนได้จ้า. ถ้าเฮาไปซื้อข้างนอกบ่ได้ราคานี้จ้ะ. อันนี้เป็นราคาวัด 100 เดียวแม่ งามๆ
อันนี้รวมกันเท่าไหร่เนี่ย
นี่ค่ะ
รวมกรอบเสร็จแบบนี้นะ เป็นรูปละ 200 จ้า ถ้าเลยเอาแต่แผ่นละ
แผ่นละ 100 แล้ว
เอาในกรอบ เอากรอบเลยก็ได้
กรอบ 800 ที่ห้ากรอบ
อ๋อ ของหนูเหรอ ของเฮาเหรอ
ซื้ออีกได้ แต่สิให้มันสิขายเจ้าอะ
อ๋อ เอาเท่าไหร่ เท่าไหร่ 100 เนาะ
ออกมา
พี่นั่นเราเอามาให้ เราบอกแล้วแต่สิให้ก็ได้บอกว่า เออ เราให้ 100 เลย
อันนี้ปอกมา ไม่ถอดให้ เดี๋ยวมันแตกนะ ไปแถมตรงนั้นก็ได้นะพี่
Say the magic word here.
เอาลูก นั่งลง ไหม อยากไปอ่ะ เพิ่นอยากไปลูก เพิ่นอยากไปแล้ว
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ว้าว ลงไปลูก ลงไป นู่นไป นู่น นู่น นู่นบ่
พุทธัง
ตรงนี้ไม่กินลูก ไม่กิน ตรงนั้น นู่น นู่น นู่น
ครอบครัวจักรวาล สังมัง นิพพานัง
ว้าว
นะปัจจะโย โหตุ
ว้าว
ขอให้สัตว์ที่ถูกปล่อยเหล่านี้จงไปมี
ตรงนี้ นี่ นี่
ผาสุกและปราศจากสิ่งชั่วร้ายตลอดชีวิตของเขา ขออานิสงส์ที่ลูกปล่อยสัตว์ระบุชื่อสัตว์ที่ท่านปล่อย
เห็นไหม กบ หอย
กบ หอย เอี่ยน ปลา ขอให้ได้มีชีวิตที่
ผาสุก
ตลอดชีวิต
ไปเกิดไปค้า
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
จ้า
ไป
ไป คนรวย
ขอให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากเจ้ากรรมนายเวร ขอให้ชีวิตร่มเป็นสุข
เย็นสุข
ขออธิษฐานส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูอาจารย์ ตลอดเจ้ากรรมนายเวร และสัตว์ พวงวิญญาณทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ขอให้มีความสา
ธุ ไป ว้า ถ้าเทอย่างนี้ เทอย่างนี้ เทอย่างนี้
จับ Mommy gonna put the fork go away, okay?
จับตรงนี้
And the fork gonna have a good life, okay?
สาธุ สาธุ ไป
อย่าบอกไว้ อย่าบอกได้ว่ายังอยู่นี่ แล้วก็เราก็จับเอามา
โยนไปนอกพุ้น โยนไปกลางๆ พุ้น
ข้างบน ข้างบน ข้างบน
ไปกลางๆ เลย เออ
จะมาใหม่เนาะ
สร้างมันเนี่ย โยนไป
กบเขา
พุ้นลงพุ้น ลงบ่อตูดนะ
ไปละ มาแม่ มาจับ
สาธุ ขอให้มีชีวิตความสุขความเจริญ สาธุ
แล้วมางมหอยอ่ะ
เปียกลูก เปียก มันจะเปียก
ไปกลางๆ
ง่วง ง่วง ง่วงแล้ว ง่วงแล้ว Love you. Love you. You see, you say mommy mouth is stinky, right? Mommy have to clean mommy mouth too. สู้ๆ วิลลี่ สู้ๆ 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 See? Open. Okay, better now. Get better now.
You sleep with a spider. Hey? Mommy.
อะไร
You said
เอ้ย
Mommy.
ฮะ
The top 10.
อือฮึ
On TV land.
อือฮึ Wow. So we put the colorful on now?
No, don't color. We don't do it now. You have to get our new.